สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Teddy on Tour ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ดอยแม่สลองครับแล้วผมอยู่ที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า Yes I Do ครับเหตุที่ว่าร้านกาแฟนี้น่าสนใจครับผมผ่านมาครับกับเจ้า Forza 350 ของเราครับขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเที่ยวเนี่ยเราเจอร้านกาแฟที่นี่จุดสังเกตที่ทำให้เรามาแวะนี่เนื่องจากว่าเขามีป้ายบอกครับว่าเขาอ่ะเป็นกาแฟรางวัลที่ 1 ประเทศไทยก็เลยรู้สึกสนใจเฮ้ยกาแฟรางวัลที่ 1 ประเทศไทยคืออะไรเดี๋ยวเราลองเข้าไปถามเขาดูในร้านไงครับ เมื่อเข้ามาถึงในร้านฮะเราพบว่าร้านนี้มีบรรยากาศที่น่ารักมากๆเลยครับมองไปโอ้โหเก้าอี้ก็น่านั่งมากครับแล้วก็จุดที่ผมจะไปนั่งก็คือตรงนู้นเลยฮะที่เป็นจุดที่ชมวิวครับมาที่นี่ฮะเราจะพบว่าราคาของกาแฟที่นี่ก็ไม่ได้แพงอะไรมากครับเป็นราคาปกติทั่วไปแล้วก็มีอย่างอื่นด้วยครับรบกวนตรงนู้นฮะที่หมวกกันน็อกเลยครับน้องยกกาแฟมาให้แล้วครับตรงนี้ฮะเราก็มาดูมีอาหารด้วยนะมีสปาเกตตี้มีพิซซ่าครับแล้วก็มีโอ้โหที่ของโปรดผมเลยนะเนี่ยดูสิเนี่ยโอ้โหครัวซองจานมีไส้ต่างๆฮะทีนี้ครับตรงนี้เขามีป้ายบอกว่ากาแฟรางวัลที่1ประเทศไทยเดี๋ยวเราถามเขานิดนึงแล้วกันว่ากาแฟรางวัลที่1ประเทศไทยคืออะไรยังไงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกาแฟรางวัลที่1นี่คืออะไรยังไงฮะพอเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหม
ส่งเมล็ดเข้าประกวดค่ะแล้วก็ได้รางวัลมา
ส่งเมล็ดเข้าประกวด
ปี ปี17ใช่ค่ะ
ปี
17ค่ะ
20 ปี2017ได้รางวัลเมล็ดกาแฟเป็นเมล็ดกาแฟอะไรเอ่ย
ค่ะ ค่ะ เป็นเมล็ดกาแฟของที่นี่ค่ะเป็นบนดอยแม่สลองเป็นพันธุ์อาราบิก้าค่ะ
อ๋อ อาราบิก้าปลูกเองที่นี่เลย
ปลูกเองค่ะทำเอง
ทำเองหมายความว่ามาคั่วมา
ค่ะ
blend มาจนกระทั่งมาชงให้กินเองที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ว้าวที่นี่ฮะมีเพจมีอะไรให้ใครได้ติดตามบ้างไหม
ก็ตามชื่อเลยค่ะ Cafe Yes I Do
คาเฟ่ Yes I Do ภาษาอังกฤษเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อใครอยากสนใจอยากจะตามรอยเรามาเที่ยวที่นี่นะครับคาเฟ่ Yes I Do จ้า มีน้องมาบอกว่าใบมีใบด้วย <laughs> เดี๋ยวมาดูใบนิดนึง แล้วเนี่ยแหละครับที่บอกว่าได้รางวัลที่1เมื่อปี 2017 ครับผมจากใครอะไรหวา อ่านไม่ออก <laughs> Special Coffee Association of Thailand นะฮะสมาคมกาแฟนะเท่าที่อ่านได้ตอนนี้ครับก็เป็นรางวัลที่1นะฮะอยู่ที่นี่ครับรวมทั้งผลิตภัณฑ์ต่างๆที่น่าจะมีไว้ขายตรงนี้ด้วยมั้งแม่ที่เนี่ยเดี๋ยวเราไปชมวิวกันดีกว่าครับ ในส่วนที่เราจะนั่งชิมกาแฟกันนี่นะคุณผู้ชมให้ดูเซ ผมเลือกที่จะมานั่งห้อยขาตรงนี้นะแล้วก็ดูนะกาแฟผมนะพร้อมกับมองไปตรงนู้นแปลงปลูกผักอะไรก็ไม่รู้แหละที่แน่ๆฮะวิวสวยมากๆเลยครับมองไปตรงนู้นโอ้ยสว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 ยนี่ถ้าเป็นตอนเช้านะผมว่าเดี๋ยวหมอกเยอะแยะแน่ๆเลยที่นี่ครับ แล้วก็ถึงช่วงเวลาสำคัญครับที่เรารอคอย หอมนะ เดี๋ยวชิมรสชาติกันนิดนึงนะฮะว่ากาแฟรางวัลที่1นี่เป็นยังไงแต่แปลว่าเป็นกาแฟรางวัลที่1คือเมล็ดกาแฟที่ได้รางวัลที่1จ้าอาราบิก้า อ๋อกาแฟอาจจะเป็นแบบคั่วกลางนะฮะมีติดเปรี้ยวนิดๆครับแต่ก็หอมรสชาติใช้ได้เลยนะผมปกติผมจะไม่กินกาแฟเปรี้ยวนะผมชอบประเภทคั่วเข้มๆครับผมแบบนั้นนะผมชอบแบบนั้นเลยแต่เนี้ยเขาจะออกติดเปรี้ยวนิดนึงก็จะเป็นแบบคั่วกลางไฟอ่อนลงมานิดนึงแต่ก็โอเคนะถึงแม้ว่าคนไม่ชอบกินเปรี้ยวยังกินได้ถือว่าโอเคเลย โอเคนะ แล้ววันนี้ฮะเราก็พาคุณผู้ชมมาดูเส้นทางการขึ้นมาสู่ดอยแม่สลองนะวันนี้นะว่าเส้นทางนะไม่ได้มีอะไรยากเลยครับขี่รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเที่ยวเองก็ได้นั่งเครื่องบินมานั่งรถทัวร์มาแล้วก็หามอเตอร์ไซค์สักคันเช่าอะไรพวกนี้มาเที่ยวกันได้ง่ายๆเลยครับช่วงนี้นักท่องเที่ยวน้อยฮะเพราะนั้นไม่แออัดเหมือนช่วงก่อนแน่นอนหน้าหนาวนี้ใครอยากจะมาเที่ยวเชียงรายนะครับอย่าลืมมาเที่ยวดอยแม่สลองฮะมาแวะชิมกาแฟ Yes I do ตรงนี้ก็โอเคนะผมชอบเขานะแม้ผมจะไม่ชอบกาแฟเปรี้ยวนะครับแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Teddy On Tour ครับสวัสดีครับ